สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนเด้อครับเด้อมื้อนี้ตู้ถากาสิพาอ่านำเมนูดีๆมาเสนอกับพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อก่อนสิรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ตู้ถาพาแซ่บเด้อครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ที่เบิ่งคลิปตู้ถาพาแซ่บมาทุกคลิปทุกคลิปที่ให้กำลังใจตู้ถาพาแซ่บเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม เอาละครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้กาสิพามาเฮ็ดอ่าต้มเครื่องในครับผม ต้มเครื่องในแซ่บๆหอมๆสูตรสมุนไพรสูตรเก่าสูตรเดิมครับผม อันนี้กาในหม้อนี่ก็สิมีส่วนมากก็สิมีคันเทน่าผ้าขี้ริ้วเนาะครับเนาะ อ่าผ้าขี้ริ้วหนาๆครับผม อ่าแล้วก็ม้ามหัวใจตับเครื่องในทั้งหลายล่ะครับรวมๆกันปอดแน่เนาะครับเนาะนี่นะครับผม อันนี้ก็มีไส้ใหญ่มีอ่า ปอดมีม้าม มีไส้ไส้อ่อนอ่ามีคันเทน่าผ้าขี้ริ้วคือกันล่ะครับผม ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหัวอ่าข่าเนาะครับเนาะ สูตรดั้งเดิมครับผม แล้วก็ใส่เกลือ ต้มแล้วก็เท่าออกมาครับผม อ่าเท่าออกมาก็สิมีปากน้ำเนาะครับเนาะมีปากน้ำมีเศษเนื้อ อ่ามีเครื่องในครับปนๆกันครับผม อันนี้บ่ทันได้ซอยเด้อครับเด้อมันร้อนอยู่ครับเดี๋ยวให้มันเย็นค่อยๆซอยเนาะครับเนาะ อ่าครับผมก็ปากน้ำหลายครับผมมื้อนี้ได้ปากน้ำหลายมีใส่ใหญ่ใส่น้อยคันเทน่าผ้าขี้ริ้วใส่อ่อนครับผมม้ามตับ หัวใจไข่หลังอ่าผสมผสานกันมีเนื้อเศษครับผมมื้อนี้เนื้อเศษงามๆครับพี่น้อง อ่าเนื้อเศษนี่ก็สิเฮ็ดให้ต้มแซ่บหอมนัวครับ เพราะว่ากินเนื้อเศษมันสิหอมเนาะครับเนาะ เครื่องปรุงก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดคือว่านั่นล่ะครับใส่ข่า อ่านะครับเนาะนี่หั่นแล้วก็เอาลงในหม้อต้มอีกเที่ยหนึงให้มันเปื่อยๆเนาะครับเนาะ อ่าสู่พี่น้องกินจั่งสิได้กินแซ่บครับต้มสิเปื่อยๆจักหน่อยแต่ว่าบ่ให้เปื่อยจนยุ่ยเนาะครับเนาะ ให้เปื่อยพอดีพองามพอยำดีๆครับผม อ่าเปื่อยเปื่อยจนยุ่ยนี่มันสิบ่แซ่บมันสิขาดความรสชาติของเป็นการกินต้มแซ่บเนาะครับเนาะ ให้มันได้ยำจักหน่อยครับผม <laughs> ค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะจั่งได้รสชาติ อ่า เครื่องปรุงใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อครับเด้อรากผักชีครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหอมหลายครับอ่าบ่มีอ่ากำหนดบ่มีสูตรตายตัวเนาะครับเนาะแล้วก็ใส่เกลือเป็นหลักเนาะครับเนาะใส่เกลืออ่าต้มสูตรโบราณสิเฮ็ดจั่งซี้ใส่เกลืออ่าเครื่องปรุงใส่เกลือแหน่ใส่อ่าผงนัวจักหน่อยเนาะครับเนาะอ่าครับคันอ่าสูตรแปลงมาใหม่แหน่ก็สิใส่คะนอจักก้อนใส่รสดีจักหน่อยเนาะครับเนาะเสริมรสเข้าไปอ้ายหอมพี่น้องเต็มหม้ออาญะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับรากผักชีใบมะกรูดลอยอยู่ทางเทิงเนาะครับเนาะโอ้ยตอนนี้กลิ่นอบอวลหอมหลายพี่น้องเอ้ยหอมเตะดังหอมเป็นตาแซ่บเป็นตาอยากกินผู้ใดกายมาก็ว่าโอ้ยหอมต้มอยากเด้สุกแล้วไปเปื่อยแล้วไปพะนะ <laughs> เออใจเย็นๆครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับตู้ถาเนาะครับเนาะให้มันเปื่อยๆค่อยแซ่บเนาะครับผมให้มันยำง่ายๆครับโอ้ยสะออนเด้อบาดนี้ไอ้ทวนๆพี่น้องความหอมนี่มันสิหอมมาจากเครื่องอ่าเครื่องเทศเครื่องไทยเฮานี่แหละครับแล้วก็หอมจากเนื้อเศษครับถ้าต้มเครื่องในแท้ๆก็บ่มีเนื้อเศษใส่มันก็บ่หอมเด้ครับเด้อต้องใส่เนื้อเศษนำครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยรอจักหน่อยเด้อครับเด้อโอ้ยหอมกลุ่มที่พี่น้องเอ้ยอีกสักครู่ก็สิพอใส่ได้แล้วครับตอนนี้ก็ต้มเตาถ่านเนาะครับเนาะครัวเตาถ่านครัวกลางเดิ่นครับพี่น้องต้มเตาถ่านหอมๆใจเย็นๆครับผมอ่าใจใจร้อนก็บ่ได้กินของแซ่บเนาะครับเนาะเอออันนี้ก็เท้าเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเท้าขึ้นมาว่ามีหยังแหน่ก็ก็สิมีคือบอกตู้ท้าบอกล่ะครับมีเครื่องในมีเศษเนื้อเครื่องในก็รวมๆทุกอย่างเลยล่ะครับอ่ามีเนื้อเศษนี่ยังปนกันไปกินได้หลายรสชาติหลายอย่างครับในแต่ละถ้วยหนึ่งนี่ครับอ่าแซ่บหลายพี่น้องป้องปายเอ้ยเฮ็ดแจ่วซีขมๆมาจ้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสดร้อนๆอากาศเย็นๆจังสิสดร้อนๆมีแฮงคิงหลายพี่น้องแซ่บหลายเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เบิ่งคลิปตู้ถาพาแซ่บให้ขอให้มีความสุขหลายๆครับจบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ